15,000เอง
เหรอ
เออ14หรือ13เลย15,000
นี่กำลังไปบิ๊กซี
แล้วเธอรอบนี้เธอจะเอาอะไร
ฉันดูก่อน
บิ๊กซีครับ
จะไปดูก่อนบางทีมัน
นี่ถนน
มีไม่เหมือนอย่างที่เราจะได้
ที่เราจะไปเป็นอย่างนี้
พี่จะเอาไม่เกิน งบไม่เกิน20,000เอาแค่นี้
ก็เลี้ยวไปนะครับ ก็มีรถมอเตอร์ไซค์เรียบร้อย
โทรศัพท์เดี๋ยวนี้ก็แพงจังเนาะ
อืม แต่ก็อยากได้ใช้ที่มันแบบว่าพอใช้แล้วมันอยู่ได้สัก 10 ปีอะไรเงี้ย
แล้วก็จะ ผ่านคลองที่
เออ
เอออยากได้อย่างนั้น
น้ำจะท่วมแล้ว เดี๋ยวผมซูมก่อน
อ๋ออ๋อใต้สะพานตรงนี้นี่เอง
เนี่ย
เจอทางลัดแล้วทางลัดกลับบ้านไวอ่ะ
น้ำใกล้จะท่วมแล้ว น้ำใกล้จะท่วมแล้วแต่มองไม่เห็นหรอกทุกคน
ลงพอลงไปปุ๊บกลับใต้สะพานได้เลยเหรอ
เออ
แล้วก็มีเสาไฟกำลังไปบิ๊กซีนะตอนนี้ รถคันใหญ่ด้วย20 ล้านด้วย
เฮ้ยกูไปไหนเนี่ย ติดทางติดทาง เดี๋ยวอยู่ที่นู่นกันนะ ปิดนึกผิด มือลอยลอยลอยเลยพอส
พ่อมึงขี่รถเหม่อลอย
คิดไปไหนตอนไหนเนี่ย
โรงพยาบาล ใหญ่ อยู่ตรงรถก็เป็นอย่างเงี้ย จะสั่นเลย นะครับทุกคน อยู่บนรถก็จะสั่น มีรถอยู่บนโรงพยาบาล แล้วเขาก็สร้างอะไรใหม่ไม่รู้กันนะครับ แค่นี้นะครับบาย